การปฏิบัติธรรมเนี่ยการปฏิบัติธรรมให้ถึงธรรมเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่รูปแบบนะคุณโยมนะไม่ไม่อยู่ที่รูปแบบ แต่การปฏิบัติธรรมที่ถึงธรรมเนี่ย มันอยู่กับ วิธีการ นั้นรูปแบบตายตัวเนี่ย ค่อนข้างจะลำบาก แต่วิธีการเข้าถึงธรรมนี่ มันเป็นบุญเฉพาะของใครของมัน ทำไมเวลาเรามาปฏิบัติธรรมเราถึงต้อง มาเช็คกำหลักก่อน ก็ด้วยเหตุผลที่ว่า หากไม่รู้กำหลัก เวลาเราตั้งจิตปฏิบัติธรรมเนี่ย เวลาจิตมันติดอยู่ตรงไหนเนี่ย เราก็จะรู้ว่าต้องตั้งจิตยกผลบุญให้กำหลักของใคร เวลาคนที่เคยปฏิบัติธรรมแล้วมีโอกาสได้ทวนญาณเนี่ย <coughs> อย่างสิบหก ช่วงของการก่อนทวนญาณนี้นะเขาจะมีการตั้งจิต เพื่อที่จะ ยกผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรของตัวเองก่อนเลย ด้วยเหตุผลประการที่ว่าพอจิตของเรามันจะไปแตะอยู่ในระดับสภาวะธรรมที่สูงขึ้นไปเนี่ยแน่นอนว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่เขาทำหน้าที่ของเขา พอเขาทำหน้าที่เนี่ยโยม มัน ไม่อยากจะเบื่ออย่างนี้นะมันเบื่อขึ้นมาแบบง่ายๆเลย จากที่เคยดำรงสติสมาธิมาโดยตลอดในหลายๆวันเนี่ยอยู่ๆจู่ๆเนี่ย ตัวเองเนี่ยไม่มีเหตุไม่มีผลให้ตัวเองสติสมาธิมันหายไปไหนก็ไม่รู้ แม้แต่คำกำหนดเองก็กำหนดไม่ได้ กำหนดไม่ได้หมายไม่รู้ บวกกับบางคนที่เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย แล้วพอจิตของเราจะไปแตะสภาวะทุกทีเลยหรือบางคนนี่นะเวลาอธิษฐานจิตกับนิพพานในปัจจุบันชาตินี้นะ อธิษฐานยังไงลงไปตั้งจิตอะไรยังไงลงไปเนี่ย มันเหมือนกับว่าได้เพียงแต่แค่อธิษฐาน แต่ความรู้สึกนึกคิดที่สัมผัสได้ถึงพลังที่ตั้งจิตเนี่ยมันไม่มี โยมมันไม่มีมันได้สักแต่ว่าจะอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานแต่ความรู้สึกที่มันมีพลังขึ้นมาจากในตัวเนี่ยมันหาไม่เจอ ทำไมมันหาไม่เจอรู้ไหมคุณโยมคนกลุ่มนี้ ในอดีตชาตินั้นเคยตั้งจิตเกิดในดินแดนพระศรีอริยเมตไตรไปเกิดในดินแดนพระพุทธเจ้านั่นแหละแต่ว่า คนกลุ่มนี้ต้องยังไงก็ต้องอธิษฐานจิตผูกไว้แล้ว พออธิษฐานจิตผูกไว้ว่าข้าพเจ้าขอไปเกิดในดินแดนพระศรีอริยเมตไตรนะโยม ระยะทางจากนี้ไปเนี่ยกึ่งพศห้ากึ่ง ห้าพัน ปีเนี่ยเราดำเนินมาถึง สองพันห้าร้อย ปีแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้านะโยมมีมากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในมหาสมุทรโยมจำคำพูดนี้ไว้พระพุทธเจ้ามีมากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในมหาสมุทรพระพุทธเจ้าในที่นี้คือทั้งพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอนุพุทธเจ้า มีมากกว่าเม็ดหินเม็ดทรายในมหาสมุทรแต่ละพระองค์เอาสาวกกับนิพพานไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เยอะแยะมากมายมหาศาล แต่เราก็ยังกลับนิพพานไม่ได้สักที อันนี้ก็หมายความว่าอะไรผ่านมาแล้วพระเจ้าในกัปของเรามีห้าองค์เดี๋ยวนี้หมดไปแล้วกี่องค์ สี่องค์เหลืออีกกี่องค์หนึ่งองค์ถามโยมกลับไปนะเราเนี่ยหลายคนนั่งในนี้เนี่ย เกิดร่วมดินแดนเดียวกับพระเจ้าแผ่นดินนี่บางคนก็สามแผ่นดินบางคนก็สองแผ่นดินอาภาพถามว่าแม้โยมจะไปเกิดในดินแดนพระศรีอริยเมตไตรนะ เหมือนกับโยมไปเกิดร่วมแผ่นดินกับรอเก้า นั่งในนี้มีน้อยคนมากที่จะมีโอกาสได้ไปฟังรอเก้านี่ ให้ ให้พรหรือได้สนทนาธรรมหรือนั่งไปพูดคุยแบบตัวต่อตัวหรือเป็นกลุ่มใหญ่น้อยมากถ้าไม่มีสื่ออย่างนี้ออกมา บวกกับรอสิบอีก น้อยมากที่เราจะมีโอกาสได้เข้าไปฟัง นะด้วยตัวของเราเองหรือมีโอกาสเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองเช่นเช่นเดียวกันอันนี้ขนาดคนแค่หกสิบกว่าล้านคนในดินแดนประเทศเดียวกัน ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่าการอุบัติขึ้นมาของพระพุทธเจ้าหากผู้ที่ไม่มีบุญจริงๆเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะมีโอกาสได้ฟังธรรมแม้จะมีโอกาสได้ฟังธรรมก็จะไม่ถึงธรรมเหมือนที่ นวนิยายทางพระพุทธศาสนาพูดเรื่องของอะไรนะกามนิตวาเศรษฐีโยมจำได้ไหม กามนิตวาเศรษฐีตั้งใจจะไปกราบพระพุทธเจ้า รู้แล้วว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในตำบลข้างหน้า คืนนี้กามนิตวาเศรษฐีก็เลย พักก่อนที่พักแห่งหนึ่งปรากฏว่าคืนนั้นโยมมีนักบวชคนหนึ่งเดินผ่านหน้าบ้านกามนิตวาเศรษฐีมานะมาเคาะประตูบ้านมาถามทางอ่ะ กามนิตวาเศรษฐีก็พูดเสร็จปุ๊บกลับเข้าไปนอนอ่ะแล้วตั้งใจว่าวันพรุ่งนี้เช้าจะไปกราบพุทธเจ้าพอตัวเองตื่นมาแต่เช้า จะไปกราบพุทธเจ้าเขาก็บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านไปทางที่เธอกำลังนอนอยู่เนี่ยเธอไม่รู้เหรอพระพุทธเจ้าเสด็จผ่านไปทางนั้น กามนิตวาเศรษฐีได้ได้ยินอย่างนี้ก็ตกใจโยมคนที่มาถามทางกามนิตวาเศรษฐีเมื่อคืนที่ผ่านมาคือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าดูสิ บุญมันจะไม่ได้มาเจอกัน มันไม่ถูกที่ มันไม่ถูกเวลา มันไม่ถูกสถานการณ์ คนจะเห็นธรรมมันต้องถูกที่ ถูกเวลา ถูกสถานการณ์ คนจะเข้าใจธรรมต้องถูกที่ ถูกเวลา ถูกสถานการณ์ คนจะมีโอกาสได้เห็นธรรมก็เหมือนกัน สามอย่างมาบรรจบกันทุกอย่างในชีวิตนี้ สมบูรณ์แบบไปได้เลย นะ ไปได้เลย เห็นไหมเนี่ย พอถูกที่ถูกเวลาถูกสถานการณ์นี่น้ำมาครั้งละสองแก้วเลยโยมเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็มาข้างหลังก็มาเห็นไหม เออ ถ้ามันไม่ถูกที่ถูกเวลาเนี่ยนั่งก็ไม่ได้กินนะ แต่มันถูกที่ถูกเวลาเนี่ยมันจะมาพร้อมกันอย่างเงี้ยนะ ต้องเลือกเอาว่าจะกินอะไร มาโดยไม่ได้นัดหมาย อันนี้มันถูกเวลาเนาะ อันนี้มันถูกที่ถูกสถานการณ์แล้ว อันนี้เวลาเพิ่งมาถูกกันเห็นไหม ทุกอย่างมันจะมาด้วยกันแบบไม่ได้นัดหมายเพราะมันถูกเวลาถูกที่สถานการณ์เนี่ยนี่ยกตัวอย่าง ชีวิตของเราก็เหมือนกัน เวลามันจะเห็นธรรมนะโยม มันจะมีแต่เหตุปัจจัยเกื้อหนุนให้เราเข้าใจธรรมอ่ะ มันจะมีเหตุปัจจัยเนี่ยฟังธรรมอย่างเงี้ยเข้าใจแล้วนะ ลงไปข้างล่างเนี่ย ไม่ได้สนใจฟังนะ คนอื่นคุยธรรมะกันนะ เราก็เข้าใจธรรมต่อยอดในสิ่งที่เรามีคำถามกับคนที่เขาคุยพอดี เห็นไหม ถูกที่ถูกเวลาถูกสถานการณ์ แต่ถ้าโยมเนี่ยไม่ถูกสามข้อนี้นะ ในบ้านของโยมมีหนังสือไม่ว่าครูบาอาจารย์อะไรจะเขียนไว้ดีแค่ไหนก็ตาม อ่านไปเถอะโยม มันได้แต่เข้าใจแต่มันไม่เข้าถึง แต่ถ้าคนมันเข้าถึงธรรมเนี่ย มันจะต้อง สามอย่างเนี่ยมาบรรจบกันเนี่ยถูกอะไรบ้างนะ ถูกที่ถูกเวลา ถูกสถานการณ์ เมื่อสามอย่างนี้มาบรรจบกัน มันจะมีปัจจัยเกื้อหนุนเข้ามาในชีวิตของเรา โดยที่เราไม่ร้องขอ เนี่ย เหมือนที่เขาเสิร์ฟน้ำเมื่อกี้ เข้ามาเลยโยม มาที่ที่ว่า ดีทุกอย่าง ดีทุกทาง ทีนี้พอมันเข้ามาดีทุกอย่าง ดีทุกทาง มันอยู่ที่ว่าโยมจะจัดลำดับกับมันยังไง จะให้เอาให้มันเป็นคุณหรือให้มันเป็นโทษอย่างไร พอจิตมันเปิดกระแสญาณนะโยม ทำไมต้องรู้กรรมหลัก เพราะเมื่อรู้กรรมหลักแล้ว เวลาปฏิบัติธรรมไป กระแสญาณมันเปิดทุกอย่างถูกเปิดเนี่ย กรรมหลักจะมา โดยโยมไม่ต้องไปเดาเลยว่า ที่เข้ามาหาเราเนี่ย มันไม่เกี่ยวข้องกับเราหรืออะไร กรรมหลักมาแน่นอน พอสภาวะมันเกิดขึ้นเนี่ย โยม บางคนก็จะชาครึ่งตัว บางคนจะชาบางส่วนของร่างกายนี่โยมเอามาส่งการบ้าน แล้วจะสอนต่อในอาทิตย์นี้ก็คือเรื่องนี้ บางคนจะชาเป็นบางจุด ย้ายที่ไปเรื่อยๆ ที่โยมออสส่งการบ้านไป อาภาพบอกโอ้นี่คนไปปฏิบัติจริง แล้วจะมาต่อยอดให้สัปดาห์นี้ก็คือเรื่องนี้ เมื่อเจโตปริยญาณเกิดขึ้นอาจเห็นกรรมหลักในนิมิตเห็นไหม พอสภาวะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกรรมหลักจะเกิดขึ้น คำว่ากรรมหลักเกิดขึ้นในนิมิตนี้หนึ่งเราจะต้องไม่เกี่ยวเนื่องกับสี่อย่างนี้คือหนึ่ง กรรมนิมิตจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์ธาตุกำเริบ กรรมนิมิตเชื่อได้จิตอาวรณ์เชื่อไม่ได้ถ้าคิดก่อนคิดไว้ก่อนรู้สึกไว้ก่อนนึกไว้ก่อนเชื่อไม่ได้จิตอาวรณ์เทพสังหรณ์เชื่อได้ธาตุกำเริบคือก่อนสมาธิกินข้าวมากจนเกินไปหรือหิวข้าวหรือว่าร่างกายไม่ไม่สมดุลพวกนี้เชื่อไม่ได้ แม้แต่โยมฝันเนี่ยโยมจำไว้นะถ้าโยมฝันแล้วก่อนโยมนอนเนี่ยโยมพูดถึงคนนายกอไก่แล้วโยมฝันถึงนายกอไก่อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะเขาเรียกว่าจิตมันอาวรณ์ก่อนจะนอนนึกถึงคนนี้หลับไปฝันถึงคนนี้อาจจะเป็นจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์จะมาโดยนิมิตต่างๆนะกรรมนิมิตจะเกิดขึ้นขณะที่สังขารของเรานี้นะเกิดความไม่สมดุลคือกรรมนิมิตจะเกิดขึ้นจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์ธาตุกำเริบงั้น ธาตุกำเริบกับจิตอาวรณ์เชื่อไม่ค่อยได้เนาะเชื่อไม่ค่อยได้สองสิ่งนี้เป็นตัวกำหนดดังนั้นขั้นที่สี่ขึ้นไปเนี่ยลักษณะของสภาวะที่เกิดขึ้น ก็หมายความว่าบางคนชาขึ้นตัวเลย บางคนชาบางส่วนของร่างกายแต่บางคนมันมาเยอะมันมาเยอะ สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆสภาวะธรรมแรกของจิตเป็นจริงเสมอเหมือนคำพูดคำแรกของคนที่อุทานออกมาคำนั้นถูกฝังลงไปในจิตของโยมแล้วตามหลักจิตวิทยา ดังนั้นกรรม กรรมแรกหรือสภาวะธรรมแรกที่เกิดขึ้นโดยปราศจากสี่ข้อนี้ไม่มีการปรุงแต่งอารมณ์ไม่มีการนึกคิดไม่มีจิตที่มันอาวรณ์ไม่มีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นเป็นสภาวะธรรมแรกโดยที่จิตไม่แสวงหาสภาวะนั้นเป็นสภาวะธรรมของจริง แล้วโยมก็มาส่งงานบ้านว่าแล้วเรื่องของป้าล่ะเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์มาเขาบอกว่าเรื่องของป้าเชื่อมันเชื่อได้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าโยมแปลว่า ป้านั่นน่ะ ผูกจิตอะไรไว้กับโยมสักอย่างโยมออสก็บอกว่าใช่พระอาจารย์ป้าคนนี้รักโยมมากเขาบอกเนาะรักโยมมาก ดังนั้น ในระดับของวงศาคณาญาติเมื่อเห็นกระแสญาณเปิดกระแสญาณจิตนิ่งคำบริกรรมหายไปหรือสิ่งอะไรก็ตามเกิดขึ้นหายไปสภาวะธรรมที่แท้จริงจะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอนดังนั้นเนี่ยสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ย นะสภาวะที่เกิดขึ้นมันสำคัญมากๆโยม เมื่อกี้เราลัดไปขั้นที่สามแล้วนี่ขั้นที่สองขั้นที่ขั้นที่สามขั้นที่สองเนี่ยก่อนทำสมาธิเนี่ย โยมบริกรรมลงไปเลย เน้นคือบรรทัดที่สามทุกสภาวะที่เกิดขึ้นกับลูกเป็น กับลูกขอให้เป็นของจริงด้วยเจโตปริยญาณเจโตปริยญาณเป็นหนึ่งในวิชาเจ็ดซึ่งถือว่าไม่เป็นอวิชชานะโยมจำคำนี้ไว้ ในวิชาเจ็ดหนึ่งในนั้นคือเจโตปริยญาณ เป็นวิชาเจ็ดที่พระเจ้าทรงให้การรับรองว่าเป็นเครื่องมือของจิตวิญญาณในการทำให้จิตนั้นถึงธรรมที่แท้จริง โยมไปดูวิชาเจ็ดเลย นะดังนั้นด้วยเจโตปริยญาณอันเกิดจากจิตบริสุทธิ์ของลูกขอให้ลูกสามารถเห็นได้ด้วยจิตและกายหยาบ กายหยาบจะเกิดขึ้นในลักษณะที่สี่ที่พูดไปเมื่อกี้ชาครึ่งตัว ชาบางส่วน ชาแล้วขยับไปเรื่อยๆนะผิดถูกประการใดโปรดอภัยให้ลูกด้วยคำนี้ต้องอธิษฐานจิตลงไป ที่อื่นนี่สอนไปหนึ่งสองสามสี่นะเรานี่สอนปกสอนปักข้ามไปข้ามมาจับต้นประเด็นเราเองเนอะโยมเด้อ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการกล่าวคาถาองค์สัมมาพุทธเจ้าทีมังอโนสีติวิสีโคตเมตตา นะ ดังนั้นขั้นที่หนึ่งสมาธิภาวนาสองตั้งจิตเพื่อให้เกิดกระแสญาณสามภาวนาและคำสุดท้ายภาวนาจะหายไป แล้วสภาวะมันจะเกิดทำไมสภาวะมันไม่เกิดเพราะคำภาวนามันหายไป เหมือนบางคนเหมือนเหมือนเมื่อเราอยากจะเห็นเจ้ากรรมนายเวรมหันตาที่ฐานจิตได้แต่นั่นเห็นกรรมหลักแต่พอกระแสญาณจะเกิดต้องเอาบารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเชื่อมเป็นกระแสเดียวกันเท่านั้นทีติวิตามาจากคำมาจากชื่อพระพุทธเจ้ากี่พระองค์สี่พระองค์ทีปังกรติสะวิปัสสีเมตเตยะคือพระศรีอริยเมตไตร ทำไมต้องเอาพระพุทธเจ้าสี่พระองค์นี้มาหากโยมกลับไปศึกษาในตารางลำดับพุทธเจ้าโยมจะเห็นว่าในบรรดาพระเจ้าทุกพระองค์ที่อุบัติขึ้นมาทั้งหมดนี้ล้วนแต่มีบารมีทั้งสิ้นและผู้ปฏิบัติตามอย่างน้อยสิบล้านคน ทำไมเราไม่เอาชื่อองค์สัมมาพุทธเจ้าโคตมะโคดมเพราะ กับของเรานี้ทำไมคนเห็นธรรมยากรู้ไหม เพราะพระเจ้าโคตมะโคดมในกับของเรานี้ใช้ใช้เวลาในการบำเพ็ญทุกขกิริยากี่ปี หกปี มากกว่าพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่อุบัติมา เมื่ออุบัติมาแล้วมีคนปฏิบัติตามหรือเห็นธรรมตามกี่คน ห้าคนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า หากอยากรู้เรื่องนี้ก็กลับไปศึกษาเรื่องพุทธเจ้าที่เราภาพได้ไปสอนไว้ก็กลับไปดู นะกลับไปดูกลับไปดูเนาะ และสภาวะว่ามันจะเกิดขึ้น สี่อย่าง พอสภาวะมันเกิดขึ้นสี่อย่างหลังจากนี้อยู่ที่ว่าโยมจะไปตั้งจิตหรือไปอธิษฐานจิตแล้วทีนี้ มันเห็นผลหมด พอสี่มาปุ๊บ ขั้นที่สี่นะหนึ่งสองสามสี่เหมือนโยมเสร็จไปอ่ะโยมจะเอาไปตั้งจิตหรืออธิษฐานจิต แล้วแต่ อย่าเอาไปแต่อธิษฐานจิตนะตั้งจิตบ้าง ไปตั้งจิตบ้างเพราะชีวิตนี้ปัญหายังเยอะอยู่ โยมโยมอย่าไปคิดว่ายานี้มันดีจะจะกินแต่ยาดีไม่ใช่นะ อย่าไปคิดว่าอธิษฐานจิตมันดีจะเอาแต่อธิษฐานจิตนะ โยมต้องดูว่าบริบทชีวิตของตัวเองเนี่ยมันเหมาะสมกับอะไร แต่การอธิษฐานจิตก็ใช้จังหวะชีวิตที่เราได้สร้างบุญใหญ่เช่นปฏิบัติธรรมแล้วเห็นกรรมหลักแล้วเกิดกระแสญาณแล้วนั่นแหละอธิษฐานจิตแต่ถ้าชีวิตทุกวันนี้ของโยมยังต้อง พบเจอกับ ปัญหาเยอะมากมาย ต้องรบกับปัญหาเยอะแยะมากมายโยมก็ต้องอาศัยปัจจัยเพื่อให้จิตของโยมมีพลังตื่นรู้นะ